กิมจิโฮมเมดของเราขนาด 400 กรัมก็คือตัวนี้นะคะ ใส่ผงชูรส ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่พวกสารปรุงแต่งอะไรส่วนมากจะมีแค่อย่างน้ำปลาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีน้ำเชื่อม แล้วก็พวกสาลี่นะคะ จะใช้แบบเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะ ผักกาดขาวเนี่ยจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดค่ะ กิมจิโฮมเมดของเราอ่ะจะทำแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ กรอบมาก กรอบมาก
กิมจิโฮมเมดสูตรของชุงจอนนะคะ มีกันอยู่หลายแบบด้วยกันผักกาดขาวเราก็จะมีทั้ง 100 กรัมนะคะ 400 กรัม แล้วก็แบบ 1 กิโล มีสูตรเจด้วยนะ ก็จะไม่มีขิง ไม่มีกระเทียม ไม่มีน้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีเป็นกิมจิหัวไชเท้าขนาด 250 กรัม แล้วก็ 400 กรัม กิมจิมะละกอ แล้วก็กิมจิแตงกวา ซึ่งเป็นแบบ made to order นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือกิมจิต้นหอมเป็นสินค้าขายดีมาก หากินยาก
และถ้าใครนะคะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอยากกินจริง ๆนะคะ อยากกินกิมจิที่กรอบๆสดๆใหม่ๆแบบนี้ สั่งได้เลยนะคะ ช่องทาง LINE Official ของเราค่ะ หรืออาจจะเป็นเว็บไซต์นะคะ กดสั่งได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าจะมาซื้อที่หน้าร้านซอยแจ้งวัฒนะ 14 ก็ได้นะคะ ที่ Seoul Zeed มาร์ทของเรานั่นเองค่ะ